งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภัตราอดทน ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านนาดีคุรุราษฎร์บำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1 ตลอดระยะเวลา 39 ปี 7 เดือน ที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่รับราชการครู ซึ่งเป็นอาชีพที่ดิฉันรักมากมาตั้งแต่เด็ก มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นครูมากที่สุด ดิฉันมุ่งมั่นตั้งใจเรียนจนจบหลักสูตรการศึกษา และสอบเข้ารับราชการครูได้ ยิ่งเพิ่มความปิติยินดีให้กับตนเองและครอบครัว เริ่มปฏิบัติหน้าที่รับราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่น ตั้งใจ อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จนทำให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานถ้วนทุกคน หลายคนก็เข้ารับราชการ เป็นนายแพทย์ เป็นครู เป็นพยาบาล เป็นวิศวกร และหลายคนก็ประกอบอาชีพส่วนตัว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่นำความภาคภูมิใจมาให้ดิฉันได้มีแรงสู้ในการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างยิ่ง ส่งผลให้ดิฉันได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่น ด้านภาษาไทย ได้รับโล่รางวัลเกียรติยศ ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับชาติตามลำดับจนถึงปัจจุบัน วันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 คงเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติราชการครู ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับความเมตตาจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู นักการภารโรง และนักเรียนทุกท่านที่ได้จัดงานเกษียณอายุราชการให้ในครั้งนี้ แม้ว่าดิฉันจะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตาม แต่เชื่อมั่นว่าถ่านไฟใต้ขี้เถ้ายังคงร้อนระอุอยู่ตลอดเวลา หากโรงเรียนต้องการความช่วยเหลือใดๆ ดิฉันพอช่วยได้ ดิฉันก็ยินดีอย่างเต็มความสามารถนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิเชียรอดทน และคณะครูโรงเรียนบ้านนาดีคุราชบำรุงทุกท่าน ที่ร่วมกันจัดงานวันเกษียณอันยิ่งใหญ่ให้กับดิฉัน ขอขอบคุณคำอวยพรที่เป็นสิริมงคลจากทุกท่านที่มอบให้ดิฉันในวันนี้ ดิฉันและครอบครัวมีความปลื้มปิติยินดี และประทับใจเป็นอย่างยิ่ง หากมีสิ่งใดที่ดิฉันได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง โดยเจตนาและไม่เจตนา ด้วยกาย วาจา ใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้แก่ดิฉันด้วย สุดท้าย ดิฉันขอกราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และคุณงามความดีที่ดิฉันได้สั่งสมมา ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกๆท่าน จงพบแต่ความสุข ความเจริญ อายุยิ่งยืนนาน ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บทั้งปวง คิดหวังสิ่งใด ขอให้ท่านได้สมดังหวังปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ ขอบคุณมากค่ะ
ผม นายมนัสถนอมจิต ปัจจุบันอายุก็60 ขวบกว่าๆเริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 ที่บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนบ้าน ทุ่งโพนาอุดม ต่อจากนั้นปี 2544 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้าน โคกม่วงทองวิทยา และ 2554 ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านนนคาประชาสรรค์ พอมาอยู่โรงเรียนบ้านนนคาประชาสรรค์ก็ได้รับตำแหน่งเป็น รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน อายุ ราชการก็ประมาณ 35-36 ปี วันนี้รู้สึกดีใจ ที่ สิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ ใกล้จะมาถึงแล้วก็คือวันเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายน 2564 ในความรู้สึก ในช่วงปฏิบัติงาน ก็ มีความ ภาคเพียร อุตสาหะศึกษาเราเรียน นำความรู้มา ใช้ในการเรียนการสอน กับลูกศิษย์ ทุกรุ่นทุกปีการศึกษา ในโอกาสนี้ กับผมก็จะขอแสดงความรู้สึก ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการนะครับในความรู้สึกก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือ รู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง ที่ได้ อุตสาห์ภาคเพียรสอนจนถึงเส้นชัยคือ เกษียณอายุราชการตามที่ เราตั้งใจเอาไว้ เส้นทางที่สองก็คือ รู้สึก มีความ วังเวง ที่จะได้ อำลาพาจาก เพื่อนๆน้องๆพี่ๆน้องๆคุณครู ไป อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือจะเป็นราษฎรเต็มขั้นโอกาสที่จะมาพบปะ ก็อาจจะห่างเหินกันไป ในโอกาสนี้ กับผมขอนำเอาคติ ไว้ให้ สำหรับทุกท่านในการปฏิบัติงานซึ่งเป็นสิ่งที่ผมปฏิบัติงานมาตลอดก็คือ ในการทำงานก็ขอให้ทุกท่าน ทำงาน ให้มีความสุข และสนุกกับการทำงานท่านก็จะประสบผลสำเร็จในการทำงานต่อไป สวัสดีครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอา ไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉัน
ที่ ฉัน
ปฏิญาณให้ไป
ปฏิญาณให้ ไป ฉันภูมิใจที่
ฉันภูมิใจที่
ทำตามได้จริง
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่น น
ไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร